สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอ นำเข้า Molly ครับผมจากฮ่องกงมาไทยกับ Gealton Import ง่ายรวดเร็วปลอดภัย นำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทยอ่ะ เรามาพูดถึงข้อดีก่อนนะครับผมการนำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทย เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้สนใจในธุรกิจของเล่นของสะสมโมเดล character ต่างๆ ขั้นตอนการนำเข้านะครับผมลูกค้าสามารถหาซัพพลายเออร์ได้จากแพลตฟอร์มออนไลน์ของฮ่องกง เช่น Carousell ฮ่องกง Lazada ฮ่องกง Pop Mart ฮ่องกงนะครับ Official Store หรือร้านของเล่นชั้นนำในฮ่องกง เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Pop Mart คุณสามารถซื้อโมเดล Molly ได้โดยตรงจาก Pop Mart หรือร้านค้าออนไลน์ในฮ่องกงที่จะจำหน่ายสินค้านี้ ข้อดีของการนำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทย สินค้าแท้และเป็นที่นิยม การนำเข้า Molly จากฮ่องกงช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า สินค้าเป็นของแท้และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสม เป็นราคาที่แข่งขันได้ การซื้อสินค้า จากแหล่งผลิตหรือซัพพลายเออร์ในฮ่องกงทำให้ได้ราคาที่ต่ำกว่าการซื้อในไทย ความหลากหลายของสินค้าฮ่องกงมักมีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ ของ Molly ก่อนใครนะครับผม บริการนำเข้าที่คุณสามารถใช้ก็คือ Gealton Import ครับ อันนี้ทางเราแนะนำเลย เพราะทางเราก็ใช้บริการอยู่ Gealton Import บริการนำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทยนะครับ นี่ครับข้อดีครับผม ก็แล้วเดี๋ยวสรุปหากคุณเป็นนักสะสมหรือผู้ที่สนใจนำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทย Gealton Import คือคำตอบของคุณนะครับผมแล้วทางผมมาได้ แนะนำลิงก์ที่ขายสินค้าไว้ในของฮ่องกงแล้วนะครับ เป็นแพลตฟอร์มท่านก็สามารถเข้าไปหาสินค้าได้เลย และจะส่งมาลงโกดังเราที่ฮ่องกงได้เพื่อเราจะนำเข้ามาไทยให้ท่านผมครับผม แล้วก่อนจากนี้เดี๋ยวผมสอนวิธีการหาสินค้าจากฮ่องกงให้ท่านก่อน สมมติท่านต้องการนำเข้า Molly นี่ท่านก็พิมพ์ว่า Molly Space อันนั้นแป๊บนึงนะครับ Molly Space แล้วพิมพ์ HK ลงไปด้วย HK ก็คือฮ่องกงนะครับผม สินค้า Pop Mart ของฮ่องกงก็จะขึ้นมา เช่นท่านต้องการรุ่นไหนล่ะ ท่านก็พิมพ์ไปได้เลย ท่านต้องการ Mega Space อ่ะ นี่นะครับผมอ่ะ Pop Mart Mega Space ท่านต้องการ1,000ท่านก็พิมพ์ไซส์1,000ไปได้เลยนะครับผม ผมจะพิมพ์แค่นี้ Mega Collection HK นี่ครับก็จะขึ้นมาเนี่ย Donald Duck หรืออะไรก็จะขึ้นมาของที่ฮ่องกงเขามีจัดจำหน่าย แล้วก็หรือจาก Carousell ก็ได้ครับจาก Carousell นี่ก็คือเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ของฮ่องกง ท่านก็ Copy ที่ผมลิงก์ที่ผมให้ไปหา Carousell ฮ่องกง ปุ๊บ ถ้าต้องการหา Molly นี่นะครับ แต่ว่าการติดต่อร้านที่โคลาเซลอะครับผม เราจะติดต่อไม่ได้เพราะต้องใช้เบอร์ฮ่องกง อันนี้เราก็มีบริการนะครับเนี่ยโคลาเซลฮ่องกงเห็นไหม Molly ขึ้นมาถ้าต้องการ 1,000% ก็พิมพ์ไปเลย รุ่นไหนก็ได้ ก็จะขึ้นมาก็แนะนำนะครับผม 2-3 เคล็ดลับการนำเข้า Molly จากฮ่องกงมาไทย ส่วนอันดับสุดท้ายคุณได้ตุ๊กตาที่ต้องการแล้ว แต่ว่าคุณจะนำเข้ามาไทยได้ยังไงอ่ะ นี่ครับผม Gealton Import บริการนำเข้า จากฮ่องกงมาไทย แฟนเพจนะครับ แล้วก็ Line Official ติดต่อตามนี้ได้เลย สำหรับคลิปในวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแนะนำสินค้าดีๆ จากฮ่องกงและประเทศอื่นๆต่อไป เพื่อเป็นไอเดียในการทำธุรกิจของท่าน ผมจะบอกได้ให้นะครับผม ตอนนี้สินค้าจีนมาล้นตลาดแล้ว เราอย่าไปแข่งกันที่ราคา แข่งกันที่คุณภาพ ฮ่องกง สิงคโปร์ อยู่ยุโรปอื่นๆ ทางเราก็มีบริการนำเข้านะครับผม นี่นะครับ ติดต่อมาได้ที่นี่นะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ